สวัสดีครับทุกคน และตอนนี้เราอยู่
Bounce with it, just bounce with it. Everybody wanna come, I'm announcing it. I'm always gon' get it, I'm always gon' get it. Even if you sit back denouncing it, but I'm.
สวัสดีครับทุกคน และตอนนี้เราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรา
สวัสดีค่ะทุกคน
ธรรมชาติมาก
อยู่ที่ไหน
นิวยอร์กนิวยอร์กจ้า
ไอพ่อเทปเฮ้ย
อากาศหนาวมาก สวัสดีค่ะไอนะคะ เฮ้ย
พ่อเทปพ่อแบงค์
อ๋อแม่งอยู่นี่อ๋อนิวยอร์ก first time ครั้งแรกของเรานะตอนนี้-2นะครับ
นี่หันไปทางนี้หนาวฟันออกปากแล้ว
ไหน
นั่นฟันเหยิน
เฮ้ยเหี้ยเหมือนพ่อ เนื้อไปแลนด์มาร์คใหม่ๆดีกว่าเพราะว่าที่นิวยอร์กเพิ่งมีแลนด์มาร์คใหม่ชื่อว่า
The Vessel
เฮ้ย New Yorker นี่ เขาบอกว่า New Yorker ไม่สนอ่ะถ้าเกิดว่าข้ามได้อ่ะก็จะข้ามแต่ไม่ได้หมายความว่าจะอยู่วิ่งตัดหน้ารถนะคือข้ามได้ก็ข้ามไม่ต้องรอสัญญาณแต่ถ้ามีตำรวจอ่ะก็จะไม่ข้ามปรากฏว่า New Yorker มีตำรวจก็ข้ามอยู่ดี <laughs> แล้วเขาบอกว่าคนนิวยอร์กเนี่ยจะแบบรีบๆอ่ะนะเขาจะไม่มองฟ้ามองวิวมองตึกถ้าใครเนี่ยเดินถ่ายรูปมองวิวมองตึกเนี่ยบอกนักท่องเที่ยวหมด
เหมือนเราตอนนี้
ใช่ ไปเกาะที่เรียกได้ว่าผู้ชายหนุ่ม เกาะแมนหามตั้งได้ ถึงแล้วครับ นี่คือ The Vessel นะครับนี่แหละแลนด์มาร์คใหม่ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดเลย ผมไม่รู้ว่าจะได้เข้าไหมเพราะว่าเขาบอกว่ามันต้องจองมา แต่เราไม่ได้จองไง ถ้าไม่ได้จองเนี่ย มันจะได้เข้าไหมล่ะ ก็ไม่รู้มันเนี่ยก็ต้องไปดูหน้างานไป
Girl, we getting faded over.
ถึงแล้วถึงแล้วที่นี่คือ The
เวโซ
อันนี้ก็มันเป็นสถาปัตยกรรมนะครับที่ออกแบบโดยนักสถาปัตยกรรมชาวอังกฤษได้แรงบันดาลใจมาจาก stepwell ของอินเดีย ตอนนี้จริงๆแล้ว Vessel เนี่ยมันไม่ใช่ชื่ออย่างเป็นทางการ เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาตั้งอีกทีนึง อันนี้เขาให้สแกนโค้ดตรงนี้นะครับ
วิธีการขึ้นคือต้องมาจองสแกน QR code แล้วเข้าไปกรอกรายละเอียดของมัน
เราได้เลย
แล้วก็ได้เลยเนี่ย
ฟรี
ฟรี6ใบ
เฮ้ยบ้าไปแล้วคุณ
You guys leave today. Do not come back down this ramp. Make sure you exit to your left. Thank you.
Thank you ที่นี่สูงประมาณตึก 8 ชั้น นี่คือแม่น้ำฮัดสันเนี่ยในหนังเรื่อง แซลลี่ที่เครื่องบินตอนขึ้นแล้วติดนก เสร็จปุ๊บก็ถึงใจลงจอดกลางแม่น้ำแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิต ที่เราก็เป็นคดีที่สร้างจากเรื่องจริงก็คือแม่น้ำนี่เลยครับ เป็นยังไงบนนี้เป็นไง
หนาวมากมันอยู่ในตู้เย็นเลย
ไปถามหนึ่งวิว
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ถามว่าหนาวไหม
มันก็สูงดีนะคะเสียวสันหลังนิด
เรียบร้อยครับไปแล้วนะฮะตอนนี้ลาก่อนนะครับก็ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ไปได้เลยตื่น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  ตอนนี้ครับกินอาหารไทยชื่อร้านว่าซุปซิปไทยนูโด
ที่เป็นแฟนบี้ป่ะ
นั่นมันกุ๊บกิ๊บพามพามนั่นมันก๊อบแก๊บแพมแพม
พอแล้วถูกแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อยแบบอร่อยเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ High Line สตรีทฟู้ดนิวยอร์กเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์ มาถึงจนตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าที่นี่คืออะไร รู้แค่ว่าเขาเขียนกันในรีวิวอะนี่ก็คือการเที่ยวโง่ๆตามรีวิวเราจะไปถ่ายจะเป็นเหมือนแบบสถานลอยฟ้าใจกลางนิวยอร์กคนก็จะแบบมาเดินเล่นมานั่งทำนู่นทำนี่ เอ้ยเอ้ยแก๊งนี้เก๋าเหรอวะ เจอได้สัตว์กูพงเลย
กระพงไง
ไม่นี่ปักเป้าดูปักเป้าไม่ต้องยุ่ง เฮ้ยเฮ้ยอีปลาไหลมอเล่ ที่เราสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ชาว New Yorker เนี่ยเขาก็จะชอบซื้อข้าวที่เป็นแบบ take away มานั่งกินตามสวนสาธารณะข้อดีของการมานั่งกินสวนสาธารณะก็คือมันไม่ต้องให้ทิปไงปกติเนี่ยมันจะต้องให้ทิปกา 15%ถึง 18%แล้วแต่ก็ออกมานั่งกินตรงแบบสวนสาธารณะได้เมื่อกี้ก็นั่งกินกันเต็มเลย จะบอกว่าตรงนี้ชิลมากโคตรดีอ่ะแบบ
คือทุกบล็อกถ่ายรูปได้ทุกบล็อกเลยอ่ะ
บล็อกไหนบ้าง
บล็อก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 
ทรัมป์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 เฮ้ยเราเจอทรัมป์ฮะทรัมป์มายืนตะโกนอะไรตรงนี้คนเดียวบ้าบอ
และเราก็เดินมาถึงมุมถ่ายรูปของไฮไลน์ในตำนานที่เขาถ่ายกัน ซึ่งไม่รู้ถ่ายกับอะไรด้วยนะ
ถึงแล้วครับที่นี่คือ Chelsea Market ที่นี่ก็เมื่อก่อนเคยเป็นงาน
ผลิตโอริโอค่ะ
ใช่ ตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นแบบตลาดเขาบอกเป็นของกินอร่อยเยอะมาก นะฮะตอนนี้เรามานั่งในร้าน ชื่อร้านไหนนะลูกเอ้ย
อันไม่ออกอะตัวเล็กไปนะ
ก็จะมานั่งชิวกันก่อนนะฮะตอนนี้คือบรรยากาศร้านนะครับ
ร้านน่ารักมาก
บรรยากาศร้านทั้งหมดนะฮะ สำหรับทริปนี้นะครับบอกเลยว่านิวยอร์กเนี่ยคือมหานครของโลกที่เจริญสุดๆ แล้วก็จริงๆเรามาทริปนี้ผมบอกเลยว่าเราไม่ได้แลกเงินเลย
จริงเหรอ
ใช่ฮะเพราะว่าผมใช้ Planet SCB บัตรนี้
ฉันก็มีเหมือนกัน
มีคนละใบคือเวลาสมัครเนี่ยก็คือสมัครในแอปได้เลย ซึ่ง rate เนี่ยได้ดีเท่ากับร้านแลกเงินแบบชั้นนำอ่ะแลกล่วงหน้าไว้ได้ด้วย เพราะว่าเวลาเราเห็นว่าค่าเงินมันลงเนี่ยก็แลกไว้ก่อนได้ คือเวลาแลกเนี่ยก็คือไปแลกในแอปได้เลย เอาไปรูดใช้จ่ายเอา หรือ
กดออกมาได้ด้วย
กดเป็นเงินสดได้เลยนะครับ แล้วก็มีแลกสกุลเงินประเทศหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลี สิงคโปร์ไต้หวันฮ่องกงเงินยูโรดอลลาร์ฟรัง
ปอนด์จีน
เงินออสเตรเลีย แคนาดา นิวซีแลนด์ก็มี
14 สกุลเงินนะคะ
ครับผม แล้วเวลาบัตรหายไม่ต้องตกใจอายัดในแอปได้เลยนะครับ แล้วหาเจอยกเลิกอายัดได้อีก
แล้วถ้าสมมติว่าเงินหมด
ให้คนที่บ้านโอนเงินเข้ามาแล้วก็
ผ่าน mobile banking
จบนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวลำบากนะครับ ใช้ Planet SCB ไป ปะปีโป้ วันนี้วันที่ 2 นะครับ ก็เมื่อวานนะครับเราภาพตัดนะครับโผล่มาอีกทีเช้าเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเซ็นทรัลพาร์คครับ
ถึงแล้วครับผม
ที่นี่คือ
เซ็นทรัลพาร์ค
เป็นปอดของนิวยอร์กนะครับ ส่วนนี้เป็นมะเร็งร้ายของนิวยอร์ก
มะเร็งร้ายสีดำ
มะเร็งสีดำ
ทะเลปะ
ยี่น่ากลัวบรรยากาศนะครับร่มรื่น เท่าไหร่
3 เหรียญ
3 เหรียญได้อย่างนี้นะ ก็คือตีเป็นเงินไทยประมาณ100
90 บาท
อร่อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในสวนกันนะครับ มาครับทางนี้ครับจะเป็นลานไอซ์สเก็ตเวลามาเล่นเนี่ย จริงๆมาตัวเปล่าได้เลยเพราะว่าเขาจะมีค่าเล่นพร้อมกับอุปกรณ์หมดแล้ว
Baby, tell me how I make you feel.
วิวก็ไม่สวยสู้ ลานไอซ์ข้างล่าง
แฮ่
If you do, then let me know. If you do, then let me know. So baby, tell me how I make you feel. Is this even real?
เข้ามาแล้วนะครับ ทั้งหมดคนละ 29 เหรียญตกประมาณ 900 บาทไทยในการมาเล่นเพราะมันถือว่าเป็น weekend ของเขานะแต่
เหลือวัน 22
ผมบอกก่อนว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยในชีวิต นี่เป็นครั้งแรก เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งแรกเป็นไง เป็นไงบ้างครับ
สบายสบายครับ
สบายๆนะ
ผมเกิดที่นี่
อ๋อเกิดที่ร้านน้ำแข็ง
ใช่ครับผม
อ้าวเฮียไม่มีอะไรเลยเหรอ ผิดหวังอะ ตัดมาแล้วคุณสองคนจะไม่ไปไหนกันเลยเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรเราคิดว่าเราอยู่แถวนี้เราก็สบายดีกันแล้ว
เหรอโอ้ไปกันใหญ่
คนเก่งๆอย่างคุณบาสไปเล่นแทนแล้ว
ได้ผมโชว์ซะหน่อยให้พวกเด็กพวกนี้มันได้รู้จักกัน
อ่ะฮะ
โปรดเรียกผมว่าอัจฉริยะปรบมือ นั่นแหละฮะตอนนี้เท้าพ่อแหกอะฮะ
ครับผมรองเท้ามันไม่ค่อยดีฮะ
รองเท้าหรือฝีมือเอาดี
ๆฝีมือผมดี
เยเดอ
เดี๋ยวเราไปน้ำตกมีนาคมกัน
กุมภาพันธ์ซึ่งเด็กสมัยนี้ผมว่าอะไรวะ
คืออะไรวะเกิดไม่ทัน
หนังบางมากเดี๋ยวเราไปดูของจริงแงบ อะไรกันนะ
Nobody move. Now, before we go any further, we must obtain crowd control. He's with a camera, get ready for photo now. This is like good. Now, next step, I just need you to keep your head down, okay?
Always mine. Always mine.
นี่ครับมาถึงแล้วครับและนี่คือ
เบทิสเดล
สวยมากครับนี่คือเราควรจะมาเห็นสักครั้งในชีวิต <laughs> บอกบอดเลยเดียวเดียว
แม่งมาอยู่ตรงกลางนี่
โอ้ตกใจเลยนึกว่ามีเท่านี้ <laughs> อันนู้นครับอันนู้น สวนสาธารณะของจริงนะฮะ สวยมากแล้วแบบ เหมือนทุกคนมานั่งนั่งนอนนอนแล้วก็เป็นสวนแต่ว่าข้างหลังเป็นตึกมันเป็นวิวที่แบบเฮ้ยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ เรากำลังจะมาร้านอาหารที่นี่เป็นอาหารฝรั่งนะครับ
หลังจากเรากินอาหารไทยมา100 กว่าร้าน
มาพอแตกเดอะสมิธ สนนราคาอาหารที่นี่นะครับเฉลี่ยจานละ20ก็คือตีง่ายว่าจานละ600ก็เป็นราคาปกติ
นี่ขนาดยังไม่ลงค่าทิปนะ
มาแล้วครับอาหารเรา
Toast อะโวคาโดของโปรดอีชัง ชอบมาก
เอามาชิมดีกว่า Very good
2 คน 85 ค่ะ US แต่เราจ่ายด้วย
เวลาที่นี่เรียกเด็กเสิร์ฟต้องทำไงครับ
เรียกเด็กเสิร์ฟต้องทำนี้
ครับทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นซิมที่บอก
New Yorker บอก
New Yorker บอก
แต่ถ้าเป็นที่ไทยเป็นไง
โทษนะคะ
ถ้ากูเป็นเด็กเสิร์ฟกูไม่ไปกูกลัวยังไม่โดนถึงแล้วนี่คือแฟลทไอรอนหนึ่งในสัญลักษณ์ของนิวยอร์ก <laughs> ซ่อมอยู่แม่จ๋าเฮ้ยแต่ก็สวยอยู่
ไปน้ำพุพาพันก็ปิด
นั่นเหรอ
มา Flat Iron ก็ซ่อม
ตายแล้วซ่อมอยู่จ้าแม่จ๋าฉันมาทำอะไรที่นี่อหย่างวะตอนนี้คุณอธิกิจเนี่ยเขาอยากถ่ายรูปกับท่อคนบ้าอะไรอยากถ่ายรูปกับท่อ
ผมเป็นมาริโอไง
อ๋อแม่คือว่าท่อที่เนี่ยมันมีควันพวยพุ่งขึ้นมาก็คือเป็นกำมะถันแหละรุนแรงไปดมมันเป็นมะเร็ง
ใช่ไม่เป็นไร
ตายเจอแล้วเจอเป้าหมายแล้ว
Keep up with the small talk. Fast car with the brakes off. We don't need.
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4:30 นะครับก็ฟ้าเริ่มมืดแล้วแยกย้ายเข้านอนนี่เรามาอยู่ที่ Union Square
เหมือน flea market อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกจริงๆว่ะช่วงที่มันยังไม่หนาวขนาดเนี้ยมันจะมีแบบตลาดแบบเยอะมากเหมือนแบบขายวินเทจขายอะไรเงี้ย
ครับถึงแล้วครับร้านน่ารักน่ารัก
ชื่อว่า
ลิลลี่ลิลลี่แม่จ๋า
ลิลลี่แม่จ๋าต้องจองไม่ต้องเข้า
อ้าว อ้าวจบกันแต่ตอนนี้ครับเรากำลังจะมาที่ Times Square ถึงแล้ว Times Square คนเยอะมากอ่ะ
Bounce with it, just bounce with it. Everybody wanna come, I'm announcing it. I'm always gon' get it, I'm always gon' get it. Even if you sit back denouncing it. But I'm a good kid, I rock gold, I'm never gon' sleep with you.
อะไรนะพี่โอมพี่โอมทำอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปกับดาราดังมา
แต่ไม่รู้รู้ยังว่า
ไม่รู้
ไม่รู้เขาถ่ายกัน
เข้าไปโอบไหล่เขาแล้วก็ไม่ไอ้ไม่ไอ้
ตกลงรู้ยังว่าใครชื่ออะไร
มูลาโต้
เขาเป็นเหมือนนักร้องฮิปฮอปเนี่ยคนนี้คนนี้
คน follow 2.6 ล้านจ้า
โอ้ยพี่เขาดังจริง
เออไม่ธรรมดาจ้า
Ride through dirty, everybody seeing you. While I drink my drink, you do your thing, do feel ya, you feel me?
ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านแล้วเช้าวันใหม่นะครับเราจะไปเที่ยวกันต่อนะครับจบแล้วนี่คือ 2 วันแรกเท่านั้นเองนะครับในนิวยอร์กนะครับควรมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะแล้วก็ตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ Planet SCB นะครับตอนนี้ใครจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปแลกเงินแล้วให้มันเสียเวลานะครับแถมได้ rate ดีด้วยคือคุณเปิดแอปของ SCB ได้เลยนะครับสมัครเนี่ยก็คือสามารถสมัครในแอปได้เลยบัตรส่งมาที่บ้านปุ๊บเปิดใช้งานนะครับแลกเงินเก็บไว้ได้นะครับตอนนี้หลายสกุลเงินมากนะครับ10 กว่าสกุลเงินที่เราเคยบอกไปมาถึงปุ๊บก็รูดใช้จ่ายผ่านบัตรได้เลยหรือบางคนอยากมีเงินสดเก็บติดตัวนะครับก็ไปหาตู้นะคร ที่มีสัญลักษณ์วีซ่าเนี่ยเป็นเงินสดออกมาก็ได้ ขอบคุณนะครับ Planet SCB ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย